ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามด้วยนะ
แต่ถ้าใครอยากดูแบบไม่ต้องรอก็สมัครสมาชิกไว้ และจะมีตอนรับสำหรับสมาชิกทุกวันอาทิตย์ด้วย
พร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวหรือยัง
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว รื่น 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 เอียตูม ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งเก้าหนึ่งครับ แจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย มีรถชนกัน เป็นรถสายดินชนกับรถตักดิน อ๋อ สถานการณ์ตอนนี้ผู้เสียชีวิตไม่มีครับ ไม่มีคนขับ เดี๋ยวผมจะช่วยเคลียร์สถานการณ์เอารถออกมาให้นะครับ รื่น เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ตอนนี้สถานการณ์ปลอดภัยแล้ว
โอ้โหลูกฉันเล่นอะไรของลูกเนี่ยเป็ด
อ้าว แม่ไปไหนมาสามวาสองศอก
ตักที่สองร้องไห้แงแงแม่ไปซื้อบักแตงโมมานี่เขาลดให้เลยนะเนี่ย
ลดให้เหรอ แบบไหนแม่
จากถุงละสองลูกเหลือถุงละลูกเดียว
โอ้โห ลดจริงๆด้วย แต่ไม่ได้ลดราคานะ ลดปริมาณ แม่ซื้อแตงโมมาทำไมเหรอ
ซื้อมาให้เป็ดถามไปไปไปกินแตงโมกันเถอะลูกอากาศยิ่งร้อนๆอยู่ยังมานั่งตากแดด
ผมเป็นเด็กไม่เป็นไรหรอก อยู่กลางแดดจะได้ได้รับวิตามินดีเยอะๆ
เอ๊ะงั้นก็มารับวิตามินซีต่อเลยไปกินแตงโม
อ้าว แล้วของเล่นผมนี่ล่ะ
เอาไว้นั่นแหละไม่มีใครมาขโมยหรอกลูกบ้านเราถ้ามีใครขโมยนะก็มีแค่สองคน
นั่นก็คือโจเซฟ
กับโจนาธาน
งั้นไปแม่ไปกันเถอะ
เอ๊ะนั่นมัน บึ้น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 โอ้โหดินแถวนี้ไถยากมากเลยครับแต่เราก็จะพยายามไถไปให้ได้เจอก้อนหินเราก็ไม่หวั่นเพราะว่าเราคือทนายจอร์จผู้โดนเมียทิ้งบุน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 อะบืนบึนบึนอะบืนบึนบึนบึนใครวะใครมาวางของเล่นเกะกะไว้แบบนี้มันน่าโมโหจริงๆเลยนี่กูกำลังจะเอาไปทิ้งไม่ทันไรจอร์จกูเห็นหมดทุกอย่างมาทั้งภาพทั้งเสียงเฮ้ยอะไรโกรธเข้าใจผิดแล้วเสียงนกร้องหรือเปล่านกบ้านแฟนป้าร้องบลื้นบลื้นเฮ้ยจอร์จไม่เป็นไรหรอกใครๆเขาก็เล่นกันไม่ผิดกฎหมายซะหน่อยตามสบายเลยเพื่อนไม่เล่าให้ใครฟังหรอกยิ่งพูดแบบนี้กูยิ่งอายนะเนี่ยสรุปว่าเล่นจริงไหมจริงมามาเล่นด้วยกันเพื่อนโหจอร์จชวนกูเล่นรถตักดินไม่ใช่เด็กแล้วนะเว้ยอ้าวไหนบอกว่าใครๆเขาก็เล่นกันกูพูดปลอบใจให้กำลังใจเฉยๆไม่ให้มึงอายเออเลิกอายแล้วเพราะงั้นมาเล่นกันเถอะเอ๊ะก็ได้วันนี้เล่นด้วยความจำใจนะปูดนั่นเสียงรถตักดินเหรอวะบรื่นอะบรื่นบึ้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 นเฮ้ยหนุกว่ะจอร์จใช่ไหมไหนว่าเล่นด้วยความจำใจนึกถึงสมัยตอนเราเด็กๆกันเลยอะอย่ามาตลกสมัยเด็กเราไม่มีของเล่นเว้ยมีแต่หนังกระติกบรื่น ของเล่นสมัยนี้เขาทำดีจริงๆว่ะบรืนไปเลยโซนิกลูกพ่อฮยาอย่าไปยอมแมกนัมพุ่งทะยานฟ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะมันใช้รถแบบนี้กันเหรอก็น่าจะได้อยู่เฮ้ยจอร์จใส่ดินมาดิเดี๋ยวข้าจะตักดินบรืนได้ได้ได้เอาดินปริมาณเท่าไหร่ดีครับหัวหน้าเอาเท่าที่มึงจะใส่ได้ รุนมาแล้วครับดินสดๆถูกหลักอนาจารโอ้ดินนี้คุณภาพดีมากเลยนะเนี่ยมาจากประเทศไทยใช่หรือไม่ถั่วต้มรุ่นเราจะตักดินแล้วนะครับอ้าวเฮ้ยจอร์จไม่มีรถบรรทุกว่ะมีแต่รถตักดินจะตักใส่อะไรล่ะก็ตักใส่ตรงอื่นเพื่อไม่มีอะไรจะทำแล้วเหรอวะตักดินตรงนี้ไปใส่ตรงอื่นเอาไอ้โกรนความสนุกไม่ใช่ว่าตักดินไปขายความสนุกคือได้ตักดินแค่นั้นแหละ เออเนอะจริงด้วยมาจะตักดินแล้วรุ่นรุ่นรุ่น
ไม่ต้องสนใจผมครับผมไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น
เฮ้ยไม่ใช่นายโยไม่ใช่แบบที่มึงคิดพวกเราเห็นเด็กลืมของเล่นไว้ก็เลยว่าจะเอาไปเก็บ
บรื่นบรื่นบรื่นนี่คือดินคุณภาพดีมากเลยครับเป็นดินที่มาจากประเทศไทยเอาจะตักไว้ไหนดีวะไม่มีรถบรรทุก กูบอกแล้วว่ากูไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น
โอ้โหนี่มันเห็นตั้งแต่แรกเลยนี่หว่า
ถั่วต้มจะเล่นอะไรก็เล่นไปเหอะไม่มีใครว่าหรอกมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาเว้ยใครๆเขาก็เล่นกัน
ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาแล้วมายืนดูทำไม
เพราะมันไม่ธรรมดาตรงที่พวกมึงเล่นนี่แหละเฮ้ยอยากกินกาแฟไม่ได้กินมาตั้งหลายนาทีแล้ว
เฮ้ยจอร์จไอโยมันจะแบล็กเมลพวกเรา
อยากกินอยากกินกาแฟฟรีแต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเว้ยมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นภายในหนึ่งนาทีนี้หรอกบรื้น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 
มาจับพวกเราไปประจานแน่ๆโอ้ไอโยงชั่วร้ายยิ่งนักเออก็ได้เอากาแฟรสอะไร
เอากาแฟก็ต้องรสกาแฟดิวะไอ้นี่ถามแปลก
เอาแบบสีอะไร
สีกาแฟ
กลิ่นล่ะ
กลิ่นกาแฟ
เอาใส่อะไรมา
เอาใส่ปากมึงมาแล้วก็มาป้อนให้กูด้วย
จัดไป
โอ้เอาจริงด้วยวะเอาใส่แก้วกาแฟมา
แล้วซื้อที่ไหน
เฮ้ยไม่เป็นไรจอร์จกูไม่กินแล้วเอ๊เบอร์ลูกไอ้จอร์จอยู่ไหนนะอาเจอแล้วฮัลโหลโมโต
โอ้ยกูไปเดี๋ยวนี้แหละรอแป๊บนึง
กว่าจะได้กินอะไรสักอย่างจากไอ้พวกนี้นี่ลำบากเหลือเกิน รถตักดินรถใส่ดินมาน่าเล่นตรงไหนวะ ของแบบนี้มันมีแต่เด็กๆเขาเล่นกันบรืนบรืนเราเป็นรถตักดินที่เก่งที่สุดในโลกสามารถตักได้ตั้งแต่พื้นดินไปยันแกนโลกบรืนส่วนเราคือรถใส่ดินที่เร็วที่สุดสามารถใส่ได้แม้กระทั่งต้นไม้ที่มันใหญ่ขวางทางบรืนบืนเฮ้ยนั่นมันรถตักดินคั่วดินี่หว่าที่จริงแล้วมันคือทรานส์ฟอร์เมอร์ออปติมัสจัดการบรืนเอียตูม
ครูโย่งสนุกไหมคะ เมื่อกี้ดาวเรืองเจอจอร์จจอร์จฝากให้เอากาแฟมาให้ค่ะ
ไอ้จอร์ด